สวัสดีครับ ผมครูแพนเค้กนะครับ วันนี้ก็มีลูกเสือมาเข้าค่ายนะครับผม
จะสนุกสนานมันเฮฮาแค่ไหนไปชมกันเลยนะครับ
ทรงปราณีก็เพื่อลูกเสือ
เลยวันนี้ยินดีที่เราได้มาพบ
เข้าจับหัวกลางหัวไหล่ จับไวๆ และจับจากปากตา จับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือ
เลยถ้าเพื่อนผ่านเรามาเลยโอเค มาเร็วๆมาเร็วๆครับ เอา
โรงเรียนบ้านบัณฑิตน้อยและของประเทศไทยจงเจริญช่อยเอียว